สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านวิวทุ่งนาและวิวภูเขานะคะ วิวเขาวังค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ มีทางน้ำสาธารณะจากแม่น้ำเพชรผ่านข้างที่ดินด้วย บนพื้นที่นะคะมีสิ่งปลูกสร้างค่ะเป็นบ้านหลังใหญ่ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ มีบ้านพัก สองห้อง มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง มีโรงจอดรถ มีห้องพัก มีห้องน้ำในตัวนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งไร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ว่างถมแล้วนะคะ ตรงพื้นที่ว่างสามารถปลูกทำสิ่งปลูกสร้างได้นะคะ จัดสวนได้ค่ะ หรือจะลงไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ทุกท่าน ตรงนี้นะคะเป็นทำเลที่ดีค่ะ อยู่ใกล้กับสถานที่ราชการ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้แม่น้ำเพชร เจ็ดสิบ เมตร มีทางสาธารณะ ถนนคอนกรีตล้อมรอบนะคะ รั้วกำแพงล้อมรอบมีความเป็นส่วนตัวค่ะ น้ำไฟพร้อม อยู่ใกล้ร้านค้า ร้านอาหาร ใกล้แมคโคร ใกล้โรบินสัน เข้าตัวเมืองเพชรบุรี ห้า กิโลเมตรนะคะ เพชรบุรีนะคะทุกท่านที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะก่อนรีโนเวทนะคะ ราคานี้คือก่อนรีโนเวทนะคะ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โฉนดคุดแดงปลอดภาระพร้อมโอนค่ะ เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน สนใจต้องการที่ดินทำเลดีเพื่อประกอบกิจการหรือว่าทำเป็นบ้านพักนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ หนึ่งไร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวาพร้อมสิ่งปลูกสร้างถมแล้วด้วยนะคะ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท สนใจเน้นโทรค่ะ โทรคุยกับเจ้าของโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ